สำหรับช่วง Motor Drive ในสัปดาห์นี้เราจะพาคุณไปทดสอบสมรรถนะของรถในแบบ Urban SUV ใหม่ล่าสุดจากค่าย Ford อย่าง Ford EcoSport หนึ่งในรถอเนกประสงค์ที่หลายๆคนกำลังถามถึง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ Ford EcoSport คือยานยนต์ที่เกิดขึ้นจากสมการของ SUV บวก B Car ที่ทีมออกแบบ Ford ได้แก้โจทย์จนออกมาเป็นผลลัพธ์ รถอเนกประสงค์สไตล์ใหม่ที่ต้นสังกัดเองเรียกมันว่า Urban SUV โดย Ford ประเทศไทยได้ทำการแนะนำ EcoSport ให้คนไทยรู้จักครั้งแรกเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน 2013 ก่อนที่จะเปิดตัวพร้อมราคาอย่างเป็นทางการอีกครั้งในงาน Motor Expo ปีเดียวกันค่ะ EcoSport มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่น ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 669,000 บาท ในรุ่น Embrion เกียร์ธรรมดา กับรุ่น Trend ราคา 759,000 บาท และปิดท้ายที่ตัวท็อปรุ่น Titanium ราคา 829,000 บาท ซึ่งเป็นรุ่นที่เรานำมาทดสอบในครั้งนี้ สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ Ford EcoSport นั้นถูกออกแบบโดยมุ่งเน้นให้มีความอเนกประสงค์มากที่สุด บนขนาดตัวที่ใกล้เคียงกับรถยนต์นั่งขนาดเล็กไม่ใหญ่เทอะทะด้วยมิติตัวถังที่ยาว 4,245 มิลลิเมตร กว้าง 1,765 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อที่ 2,521 มิลลิเมตร พร้อมความสูงใต้ท้องที่ห่างจากพื้นถึง 200 มิลลิเมตร ซึ่งถือเป็นจุดขายที่ทำให้ EcoSport ดูหล่อล้ำพร้อมลุยได้อย่างลงตัวทั้งในเมืองและเส้นทางธุรกันดาร โดยทาง Ford เองได้เคลมศักยภาพไว้ว่าสามารถขับลุยระดับน้ำที่สูงถึง 550 มิลลิเมตรได้สบายๆ และถือเป็นจุดเด่นแรกที่จะพบได้ใน EcoSport คันนี้ ประกอบกับงานดีไซน์ที่เน้นเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวดุดันและโดดเด่น ตั้งแต่กันชนหน้าพร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ รับกับกระจังหน้าแบบโครเมียมและไฟหน้ารูปทรงเหลี่ยม พร้อมไฟหรี่ LED ที่ขอบล่าง ต่อเนื่องถึงด้านข้างซึ่งดูมีมิติด้วยลายเส้นที่เฉียบคม พร้อมชายล่างแบบพลาสติกสีดำ two-tone เข้ากับโป่งล้อขนาดใหญ่ที่ทำให้ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว พร้อมยาง 205/60 R16 ดูเล็กไปถนัดตา ส่วนด้านบนหลังคานั้นใช้แบบเหล็กรอนขึ้นรูป พร้อม rack หลังคาแบบ built-in มาให้เพื่อความสวยงามและประสิทธิภาพในการบรรทุกสัมภาระได้ดีกว่าหลังคาแบบเรียบๆทั่วๆไปค่ะ นอกจากนี้ในรุ่นท็อปยังได้ติดตั้งซันรูฟซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่หาได้ไม่ง่ายนักในรถราคาไม่ถึงล้าน ก่อนจะจบที่บั้นท้ายสไตล์คลาสสิกกับประตูบานหลังพร้อมที่เก็บยางอะไหล่ซึ่งเปิดออกได้แบบประตูตู้เย็นพร้อมปุ่มเปิดที่ซ่อนอยู่ในกรอบไฟท้ายฝั่งขวา ในส่วนของห้องโดยสารนั้นแว็บแรกที่ได้เห็นจะรู้สึกเหมือนกับเป็นห้องโดยสารของ Fiesta ในทุกอนูตั้งแต่คอนโซลหน้าแผงหน้าปัดพวงมาลัยหรือแม้แต่เบาะที่นั่งทรงสปอร์ตสีดำด้ายแดงโดยจะมีจุดที่ต่างคือทัศนวิสัยและความกว้างขวางที่มีมากกว่าทางด้านหน้าและด้านหลังซึ่งมีช่องวางขาที่กว้างนั่งสบายแถมเบาะหลังยังปรับเอนได้และพับได้ 60:40 เพื่อเพิ่มพื้นที่ด้านท้ายให้สามารถจุสัมภาระได้มากถึง 705 ลิตรเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนั้น EcoSport ถือว่าเป็นรถที่ทันสมัยที่สุดในกลุ่มของ SUV ขนาดเล็ก ซึ่งเต็มไปด้วยอุปกรณ์ไฮเทคที่ถูกยกมาจาก Fiesta เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ออโต้ รวมถึงไฮไลท์อย่างระบบสั่งการด้วยเสียง Sync ซึ่งจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเพียงแค่ใช้เสียงสั่งงาน ไม่ว่าจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ หรือฟังเพลงจากอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายค่ะ จากนั้นมาต่อกันที่ขุมพลัง ซึ่ง EcoSport นั้นใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 16 วาล์ว Duratec ความจุ 1.5 ลิตร พร้อมระบบวาล์วแปรผัน TI VCT บล็อกเดียวกับตัว Fiesta 1.5 มาใช้เป็นตัวขับเคลื่อน ไม่ใช่เครื่องยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปีอย่าง EcoBoost หรือดีเซลเทอร์โบเหมือนกับเวอร์ชั่นต่างประเทศ ซึ่งวิศวกรของ Ford เองมองว่าจะเป็นการเพิ่มต้นทุน และทำให้ราคารถสูงขึ้น จนอาจทำให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อได้ยากเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ซึ่งให้พละกำลังสูงสุด 110 แรงม้าที่ 6,300 รอบต่อนาที พร้อมแรงบิด 142 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบต่อนาที ซึ่งเป็นตัวเลขที่มากกว่า Fiesta 1.5 แค่ 1 แรงม้า และมี torque ที่เพิ่มขึ้นอีก 2 นิวตันเมตรเท่านั้น เช่นเดียวกับระบบส่งกำลังที่ยังคงใช้เกียร์ Power Shift 6 Speed ลูกเดียวกับ Fiesta 1.5 ในการส่งผ่านกำลังไปยังล้อคู่หน้าเหมือนเดิม แต่มีการปรับอัตราทดเฟืองท้ายใหม่ เพื่อให้เหมาะกับรถที่มีน้ำหนักตัวมากขึ้น ซึ่งจากการที่ได้ขับทดสอบเจ้า EcoSport คันนี้ ให้การตอบสนองของคันเร่งที่ค่อนข้างหนืดๆในช่วงกระแทกคันเร่งรอบเครื่องจะสวิงขึ้นมารอ ก่อนความเร็วจะตาม พร้อมจังหวะเกียร์ที่เริ่มตอบสนองตามมา พร้อมแรงดึงให้ทะยานไปข้างหน้า และทำความเร็วไปถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยเวลา 14.2 วินาที และทำความเร็วถึงระยะ quarter mile ด้วยเวลากว่า 20.2 วินาที ก่อนจะค่อยไต่ถึง top speed ที่ 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในการขับขี่ที่โหมดเกียร์ D ส่วนการขับในโหมด S ซึ่งต้องเปลี่ยนเกียร์เอง ตรงปุ่มบวกลบที่หัวเกียร์นั้นให้ความรู้สึกที่ไม่แตกต่างกันมากนัก มีเพียงคันเร่งที่ตอบสนองได้ดีขึ้นเล็กน้อย บนอัตราทดที่เหมือนเดิม และให้การตอบสนองที่ไม่ทันใจนัก ในจังหวะเร่งแซงอาจต้อง kick down เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจยิ่งขึ้นส่วนในเรื่องของความประหยัดนั้น EcoSport ถึงแม้จะมีน้ำหนักตัวมากกว่า Fiesta ก็ตาม แต่มันกลับใช้รอบเครื่องที่ไม่สูงอย่างที่คิด เช่น ที่ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รอบจะอยู่ที่ 2,000 รอบ ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขยับเป็น 2,500 รอบ และที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นใช้รอบเครื่องที่ 3,000 รอบต่อนาที ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับ Fiesta และทำให้ EcoSport มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ 11.7 กิโลเมตรต่อลิตร จากการขับใช้งานจริงส่วนระบบการสะเทือนนั้น EcoSport ยกชุดช่วงล่างจาก Fiesta มาปรับเซตเพิ่มเติม โดยมีการเพิ่มความยาวของโช้คอัพ พร้อมปรับค่าความแข็งของสปริงใหม่ และเสริมความมั่นคงด้วยระบบ Damper with Hydraulic ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิมอีก 2-3 เท่า และให้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ซึ่งจากการทดสอบพบว่า EcoSport สามารถขับผ่านพื้นถนนที่ไม่เรียบและเป็นรอนคลื่นได้อย่างนุ่มนวล โดยไม่มีอาการสะเทือนหรือยวบให้เห็นแม้จะวิ่งผ่านพื้นผิวลูกรังที่ขรุขระก็สามารถขับผ่านไปได้อย่างสบายๆ โดยมีอาการสั่นสะเทือนจากช่วงล่างให้พอรู้สึกเพียงเล็กน้อย แถมยังสามารถยึดเกาะได้ดีไม่แพ้รถยนต์นั่งอย่างเฟียสต้าจะมีก็แค่อาการโยนตัวเล็กน้อยจากความสูงของตัวรถเท่านั้น ส่วน handling ที่ได้จากพวงมาลัยไฟฟ้านั้นถือว่าให้น้ำหนักที่เบามากที่ความเร็วต่ำ แต่จะหน่วงน้ำหนักเพิ่มจนรู้สึกตึงมือกำลังดีที่ความเร็วเกิน 90 ขึ้นไป และให้ความแม่นยำในการควบคุมทิศทางได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมระบบควบคุมการแกว่งของล้อ Active Nibble Control หรือ ANC ที่ช่วยลดการสั่นสะเทือนของพวงมาลัยทำให้ควบคุมรถได้ง่าย และความมั่นใจได้มากกว่าพวงมาลัยไฟฟ้าจากคู่แข่งค่ายอื่นๆสุดท้ายคือระบบเบรกอนุกรมเดียวกับ Fiesta คือแบบหน้าดิสหลังดัมซึ่งเซตมาให้เบรกได้อยู่หมัดโดยไม่ต้องออกแรงมากนัก แต่เบรกเบาก็มีอาการหน้าทิ่มให้เห็น ซึ่ง EcoSport นั้นมีจุดศูนย์ถ่วงที่สูงกว่า น้ำหนักรถจึงถูกถ่ายเทไปด้านหน้ามากกว่าตอนเบรก จึงอาจทำให้รถมีอาการหน้าจิกตามน้ำหนักการเบรกที่มากกว่า ซึ่งโดยรวมแล้วถือว่าเอาอยู่ ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยนั้น ได้เพิ่มระบบ Hill Launch Assist มาให้เพื่อช่วยออกตัวบนทางชัน รวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP และ TCS ที่มาให้ใน EcoSport คันนี้ด้วยค่ะ สรุปแล้ว Ford EcoSport ใหม่คันนี้ถือเป็น SUV ไซส์เล็กที่น่าสนใจพอตัวเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าสมรรถนะของเครื่องยนต์จะไม่โดดเด่นมากนักก็ตาม แต่ด้วยจุดเด่นที่มีอยู่มากมาย ทั้งในเรื่องของสมรรถนะของช่วงล่าง ที่การันตีความแน่นปึกโดย Ford หรือจะเป็นความไฮเทคของฟีเจอร์ต่างๆ บวกกับความสะดวกสบายและความอเนกประสงค์ที่มีมาให้เกินคุ้ม ในราคาค่าตัวใกล้ๆกับรถ compact car ที่จับต้องได้ไม่ยาก ซึ่งถ้าคุณกำลังมองหารถสักคันที่ใช้งานได้หลากหลาย ในงบประมาณ 7-8 แสนแล้วล่ะก็ เอคโคสปอร์ต คันนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ลงตัวมากที่สุดอีกคันหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ